จริงหนึ่งเก้าหนึ่งศูนย์หนึ่งเนี่ยมันเป็น เป็นโค้ดของอะไรนะ ของที่เราเรียนเนี่ยที่เป็นโค้ดของเราเรียนเนี่ยรหัสชีวิตเนี่ยรหัสชีวิตเนี่ยเป็นโค้ดหนึ่งเก้าหนึ่งศูนย์หนึ่งเลยนะถ้าปีไหนใครตกหนึ่งเก้าหนึ่งศูนย์หนึ่งจะมาเรียกโอ้ หนึ่งเก้าหนึ่งศูนย์หนึ่งจงมาจงมานะคือว่าครูบาอาจารย์ทีมวิญญาณทีมเรามาถึงที่นี่มาตรงเวลาและรายงานตรงเวลาแล้วเอ๊ะเมื่อวานเนี่ยที่จะมาดูให้ใครคนนะที่ชื่ออะไรนะ คนฝรั่งอ่ะ ทีแรกไม่อยากดูแล้วเพราะง่วงง่วงเมื่อวานก่อนพอนั่งดูเขาปุ๊บเอ้า เขาจะมาเขามาก่อนกำหนดหน่อยกำหนดหนึ่งเดือนที่จริงน่าจะประมาณเดือนธันวาเขาน่าจะมาเจอแต่เขามาก่อนกำหนดนะถ้าใครยังไม่ถึงหนึ่งเก้าหนึ่งศูนย์หนึ่งนะเป็นหนึ่งแปดเก้านี่แสดงว่าคือว่ามาก่อนกำหนดแต่ถ้าปีหน้าเนี่ยโหมาเรียนรหัสชีวิตเนี่ยยิ่งจะขลังใหญ่เลยยิ่งจะโหอยากจะเรียนเยอะเลย หนึ่งเก้าหนึ่งศูนย์หนึ่งความหมายคือว่าเป็นผู้นำจิตวิญญาณยุคใหม่แล้วก็เป็นปีที่ว่าตั้งแต่เดือนห้าเนี่ยเดือนห้าวันที่ห้าไปเนี่ย ชีวิตของเขาความคิดของเขาวันนี้เราพูดเรื่องด้านความคิดกันเนี่ยของความคิดของคุณมาลีเนี่ยเปลี่ยนแปลงเยอะเลยเปลี่ยนแปลงตั้งแต่พฤษภามาอยากจะมาเรียนอยากจะมาเรียนไม่ได้มาเรียนนะอาจารย์ถีบมันก็หยุดงานลางานไม่ได้นี่ไม่ได้หรือว่านั่นนู่นนี่นั่นไม่ได้มาเรียนสักทีเลยทีนี้เพราะว่าความคิดมันเริ่มเปลี่ยนแล้วก็จะเจอแต่ หนึ่งเก้าหนึ่งศูนย์หนึ่งเนี่ยจะเจอแต่คนดีๆเจอครูครูบาอาจารย์หลวงปู่หลวงพ่อไปวัดไปวาไปโน่นไปนี่เจอคนแบบคนครูบาอาจารย์ดีๆเข้ามาในชีวิต รู้สึกไหม ตั้งแต่เดือนห้ามาเนี่ยไหมแล้วก็จะไปกล้าทำกล้าอะไรหมดเลยแบบว่าความคิดเปลี่ยนไหมเปลี่ยนไหม
เปลี่ยนแล้วปกติเป็นคนไม่พูดก็ยังถามเลยวันนี้ตกปีนี้เป็นปีอะไรทำไมพูดเยอะปกติจะเป็นคนไม่พูดอ่ะรู้ทุกอย่างรู้คิดรู้สึกรู้อะไรแต่แต่รู้แล้วรู้แล้วจบรู้แล้วจบอยู่ตัวเองอะ
เออ เออเออเออ
แต่ปีนี้รู้อะไรเห็นอะไรคือมันพูดหมดเลย
พูดหมดเลยใช่ไหมเออนี่แหละ
ใช่ แล้วก็อยากเรียนอยากรู้อะค่ะแล้วก็แล้วมันก็กล้าออกจากบ้านค่ะ
ก็ ใช่อยากเรียนอยากรู้แล้วก็มัน แล้วแล้วเสร็จแล้วอ่าเนี่ยหนึ่งเก้าหนึ่งศูนย์คือว่าเป็นคือว่ามันจะเป็นคล้ายๆว่าต้องค้นหาตัวเองเอ๊ะสมมติว่าตอนนี้เราอายุเอ่อเท่าไหร่ละสี่สิบเท่าไหร่ละ นะสามสิบเก้า สี่สิบเก้าแล้วอ่าสมมติว่าสี่สิบเก้าแล้วเนี่ยโอ้หนึ่งถึงสี่สิบเก้าเนี่ยเราถูกขังถูกกักถูกอะไรไว้อยู่ในบ้านอยู่แล้วไม่ไปไหนเลยปีนี้มันอยากจะโดดออกจากอะไรนะวงกลมวงจรอะไรนะขอบกระด้งแล้วไม่อยากจะอยู่ในขอบกระด้งแล้วจะ แหวกแนวแหวกใหม่ละ มัน
เอาใช่เอาออกเอาตัวเองออกมาจาก
กรอบ
ออกมาจากกรอบ
เออ
จากที่ไม่
ที่ไม่เคย
ไม่ไม่ไม่ เอ่อหมายถึงความเป็นภายในของตัวเองอะค่ะ
อ่าใช่
มันกล้าที่จะ
กระโดดออกจากกรอบ
ใช่ค่ะกล้าที่จะกล้าบอกกล้าเตือนเห็นเพื่อนทำอะไรแบบ
อืม อ่า ใช่ อืม
เอ้ยไม่ถูกไม่ควรนะน่าที่จะแนะนำตักเตือนบ้าง
หนึ่งหนึ่งเก้าหนึ่งศูนย์หนึ่งเนี่ยคือว่าความคิดมันเปลี่ยนนะความคิดเนี่ยถ้าเป็นถ้าเป็นงูนี่คือว่าลอกคราบถ้าเป็นดักแด้เอ่อจักจั่นจากอะไรนะตัวหนอนกลายเป็นดักแด้มีปีกเป็นผีเสื้อเป็นอะไรมันคือว่ามันเป็นการเปลี่ยนแปลงความคิดเราก็อยู่อยู่ตรงๆเอ๊ะทำไมเป็นอย่างนี้เนี่ยปกติเราไม่เป็นอย่างนี้ทำไมความคิดเราเปลี่ยนละหรือว่าจิตวิญญาณเนี่ยเรายกระดับสูงขึ้นจากเราเป็นพนักงานนวดมากลายเป็นครูสอนนวดหรือว่าเราเป็นอะไรนะครูสอนจากเราเป็นแค่ผู้เรียนสมาธิแต่เราเป็นครูบาอาจารย์สอนสมาธิหรือว่าอะไรมันคล้ายว่าจะยกระดับจิตวิญญาณเราสูงขึ้นโอเคคนที่ปีนี้ตกหนึ่งเก้าหนึ่งศูนย์มันเรียกว่ายกระดับขึ้นจากกายจากจิตจากวิญญาณอย่างอาตมาเนี่ยปีน่าจะประมาณเนี้ยอาตมาไม่ได้คำนวณของอาตมาว่าก็เนี่ยปีสองปีที่ผ่านมาเนี่ยเนี่ยก็เหมือนกันปกติอาตมาก็ไม่ชอบสนใจเรียนอะไรเพิ่มเติมเบื่อแล้วอะไปมาไปเรียนมสสจบมาแล้วได้มาสี่ใบจบมาหมดแล้วเหลือแต่สอบใบสภายังไม่ไม่ได้อยู่ๆก็ไปเจอศาสตร์อเมซอนอีกเอ๊ะพอประจักษ์อเมซอนเนี่ยปุ๊บเปลี่ยนไปเปลี่ยนแปลงความคิดไปแบบกลับตลปัดเลยไม่แบบว่าเป็นตอนนี้ความคิดมาสมองอาตมา memory อาตมาเนี่ยเป็นทางตะวันตกเยอะไปละหน่อยละ มันเป็นความคิดทางตะวันตกไม่เหมือนความคิดตะวันออกที่แบบของของแต่ของรหัสชีวิตของจักรดูกเนี่ยจักรดูกพวกนี้มันก็เป็นตะวันตกหมดอาตมาก็ไม่รู้ในที่อาตมาสอนพวกเราเนี่ยสองวันสามวันที่ผ่านมาเนี่ยส่วนมากจะเป็นวิชาทางตะวันตกหมดเลยรวมถึงของอะไรเนี่ยละอะไรนะลาปงลาเป้เนี่ยที่สอนกันเนี่ยเอาไว้สังกาเป็นของตะวันตกหมดเนี่ยเพราะว่าโอกาสไปคนที่ไม่ไปไม่ได้ใช่ไหมอาตมามีโอกาสไปที่โน่นอาตมาก็อาตมาไปที่โน่นอาตมาก็เอามาแบ่งปันให้พวกเราเนี่ยโอเคหนึ่งเก้าศูนย์หนึ่งเนี่ยเป็นถ้าเป็นพระคุณเจ้าสมมติว่าหลวงพ่อองค์ไหนวันปีนี้ตกหนึ่งเก้าหนึ่งศูนย์หนึ่งเนี่ยโอ้ระวังให้ดีคืออะไรนะเป็นปีที่บรรลุธรรมเป็นปีที่ enlightenment หรือว่าตื่นรู้หรือว่าบรรลุธรรมทำไมถึงมันเรียกว่าบรรลุธรรมปีเนี่ยเพราะว่าอยู่ๆดีๆเราไปกราบหลวงพ่อศิลาไปกราบหลวงพ่อนู่นไปไปเข้าคอร์สตรงนี้นี่โอ้กำลังจะไปถามหลวงพ่ออยู่ก้มกราบดีๆหลวงพ่อเอาเท้ายันป้องบรรลุธรรมเลยเออไปนวดเขาเห็นไหมบัวขาวไปนวดแล้วทำไมหลวงพ่ออะไรไม่รู้หลวงพ่อตีนยันจุ๊บนี่เลยหายท้องเลยนี่รู้ว่าบางทีก็เจอหลวงพ่อเคกหัวโป๊ะโอ้โหเข้าใจศาสนธรรมอ๋อมันเป็นอย่างนี้เอง
เจออายาวัสก้าบรรลุเลย
เจอบางคนเนี่ยอย่างกับของอะไรนะอะไรนะคุณคุณโอ๊ตนี่มันเกิดวันที่ยี่สิบเจ็ดอะไรพฤษภาว่าอะไรเอ๊ะ
มิถุนาครับ
มิถุนายนใช่ไหมยี่สิบเจ็ดมิถุนาเสร็จคอร์สปั๊บคุณโหน่งไปจัดอันนี้หน่อยอะไรนะยาวสก้ายาวสเกอร์อะไรนะพอนี่ปั๊บโอ้โหตื่นมาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นเนี่ยเป็นคนใหม่ขึ้นมาเลยแจ้งเกิดใหม่คุณโอ๊ตนี่แบบว่าตรงเวลาเป๊ะเลยนะเพราะว่าเหมือนกับเด็กเด็กคลอดใหม่เลยเด็กเกิดจากไหนเกิดจากตำหนักตรงนี้เลยนะเด็กคลอดใหม่เป็นเด็กที่อันนี้ อ่าใช่เกือบไม่ได้แล้วใช่
ได้
อ๋อมีพระท่านมาเดี๋ยวไม่เป็นไรเดี๋ยวให้เราพูดต่อ มาจากไหนเนี่ย อ๋อครูบา นึกว่าไผ่ โอ้วันนี้ครูบามาเยี่ยมถึงตำหนักนี่มีบุญหลายแท้เนี่ยฝนอะไรลมอะไรพามาเนี่ย นิมนต์นิมนต์ครับ นิมนต์นิมนต์นิมนต์อ่าสวัสดีสวัสดีเนี่ยจะมา
เอาหนังสือหนังสือจีนมาให้
หนังสือยังครับ
หนังสือจีนมา
หนังสือจีนมา
ฮ่องกง
ฮ่องกงอ่ะผมเลยจะไปแอล หนังสือยัง
หนังสือจีนผมอ่านบ่ได้
อ๋อได้ได้ได้นิมนต์นิมนต์เดี๋ยวนมัสการซะหน่อย
รู้เรื่องเลย
เดี๋ยวแปรงฟันหน่อยเดี๋ยว โอ้ของนี้มาแบบง่ายๆนะ
ไหนไหน
ไปที่ไหนที่ไหน มา เดี๋ยว
พักผ่อนพักผ่อน
เป็นนะเนี่ย
วันนี้ต้อง ทำหน้าที่
นี่กำอย่างนี้เนี่ยนี่ผมมีของใหม่ให้ มีมีเดี๋ยวขอเพื่อนรับเนี่ย
ทำหน้าที่
นี่เหรอ ไม่เคยดูนะ
เอาโอ้
我哪里香港？
อาจารย์พรแล้วบ่นว่าเมื่อคืนเนี่ย
呃，中国。
การเล่นดีกว่า